BuddyNews เล่าข่าวก่อนนอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ BuddyNews กลับมาพบกับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคืนวันอาทิตย์แบบนี้ค่ะ วันนี้พาไปเที่ยวอีกแล้วค่ะน้องวาว ไปไหนกันดีวันนี้
อ่าวันนี้เราก็ไปเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์เหมือนเดิมนะคะแต่จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่แบบอ่าเรียกได้ว่ามีทั้งบนบกใช่ไหมคะในน้ำแล้ว
อืม
<chuckles>
ก็โอ้ยมีข้อมูลแบบรอบตัวเยอะแยะมากมายเลยซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ว่าเนี่ยค่ะอยู่ในมอของเราเองด้วย
อืม ใช่นะคะ วันนี้ต้องบอกว่าขอเรียกชื่อย่อก่อน เดี๋ยวให้เจ้าของนะคะ หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามาพูดคุยว่า เอ๊ะ พิพิธภัณฑ์ชื่อเต็มๆว่าอะไรนะคะ นั่นก็คือ พี เอส ยู เอ็น เอช เอ่อ PSUNHM Museum แบบออนไลน์กันด้วยนะคะ ต้อนรับค่ะ พี่เลาะและพี่นัทนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดี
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 ค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ก่อนอื่นเลย ชื่อพิพิธภัณฑ์ยาวมากนะคะ ต่อให้อยู่ตึกตรงข้ามกันก็ตามนะคะ แต่เราก็เรียก เอ่อ พิพิธภัณฑ์ใช่ไหมคะ แนะนำกันหน่อยค่ะ
ครับ
พิพิธภัณฑ์ชื่อเต็มว่าอย่างไรคะ
พิพิธภัณฑ์ของเราก็ชื่อว่าพิพิธภัณฑสถานธรรมชาติวิทยา ห้าสิบ พรรษา สยามบรมราชกุมารี และศูนย์แม่ข่ายประสานงานอพสทภาคใต้
โอ้โฮ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
โอ้โฮ
เป็นเหตุผลที่เราก็เลยต้องให้แบบเอ่
ใช่ให้ชื่อย่อ
อแขกรับเชิญของเราบอกชื่อ
เออ พิพิธภัณฑ์เนี่ยต้องบอกว่าทุกคนต้องรู้จัก เพราะว่าจุดเป็นแลนด์มาร์ค เป็น checkpoint ของมอ เลยทีเดียว นั่นก็คือ
อืม
มีไดโนเสาร์อยู่หน้าตึกเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่ว่าจะงานไหนนะคะ ตั้งแต่สมัยเด็กๆ แล้วเนี่ยพอมา มอ ต้องบอกว่า
ตอนเราเด็กๆก็มา
เออ นัดเจอนะ นัดเจอที่ไหน ตึกไดโนเสาร์ <chuckles> ใช่ อา แต่ว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้ค่ะ โควิด สิบเก้า ต้องบอกว่าหลายๆหน่วยงานรวมไปถึงพิพิธภัณฑ์เองเนี่ย ต้องปรับรูปแบบ ตั้งแต่มีสถานการณ์เนี่ย
อืม
เป็น มีการปรับรูปแบบ แบบว่าให้ความรู้กับคนที่สนใจเนี่ย ปรับเปลี่ยนยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับพิพิธภัณฑ์ของเราเองปกติที่ถ้าเกิดไม่ได้ติดในช่วงของสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมมากมายที่ให้น้องๆเนี่ยเข้ามาออนไซต์กับพวกเรานะคะก็ไม่ว่าจะเป็นแบบกิจกรรมเข้าชมนิทรรศการที่เราเปิด
อืม ครับ ก็เข้าชมปกติอะเนาะ ก็คือมีตัวนิทรรศการที่จัดแสดงในตัวอาคารปกตินะครับ
อืม
อืม
แล้วก็มีรูปแบบของกิจกรรม อ่า นอกห้องเรียน กิจกรรมพิเศษต่าง
อืม
ๆ อย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่คราวนี้พอโควิดมัน มันยังอยู่ในช่วงที่แบบ เอ่อ ระบาดอยู่นะครับ แล้วก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบกิจกรรมให้เข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น เหมือนเราทลายกำแพงของคำว่า museum แค่ที่มันปิดอยู่เป็นตัวอาคาร คราวเนี้ยเราให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ผ่านช่องทางออนไลน์แทน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่มันกำลังระบาดอยู่ตอนนี้ครับ
อืม แต่ก็มามองอีกทีหนึ่งว่า เอ๊ะ เมื่อก่อนเราต้องไปเดินชมใช่ไหมคะ จะมีพี่ๆนำชมนี่ค่ะ จุดนี้คืออย่างนี้ จุดนี้อย่างนี้ แล้วพอออนไลน์เนี่ย
ใช่
จะ จะ จะทำให้น้องๆ หรือว่าคนผู้ชมเนี่ยเข้าใจได้ง่ายเหมือนมาเห็นสัมผัสด้วยตัวเองเนี่ย มันยากไหมคะ มันต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบยังไงบ้างอะคะ
จริงๆสำหรับเนื้อหาที่เราเผยแพร่ออกไปมันก็ไม่ได้เชิงวิชาการมากเนาะเราพยายามที่จะเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนเนื้อหาวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะ มาเขาเรียกว่าเผยแพร่ออกไปในรูปแบบที่เข้าใจง่ายไม่ว่าจะเป็นปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบของภาพวิดีโอ
ใช่ครับ
ต่างๆนะคะหรือแม้ว่าจะเป็นแบบพวกเว็บไซต์ที่น้องๆสามารถเข้าไปร่วมสนุกได้ในการที่น้องๆสามารถคลิกจากที่บ้านนี่แหละ
ครับ อารมณ์เหมือนเป็น อ่า interactive web อะไรอย่างเงี้ยครับเป็น
อืมค่ะ
digital content ที่เรามีการสลับสับเปลี่ยนทุกสัปดาห์ทุก ทุกเดือนเนาะ มันจะมีธีมของแต่ละช่วงว่าเราจะนำเสนออะไร
อืม
อะไรที่เป็น hot issue อยู่
ค่ะ
อะไรที่เป็นประเด็นที่แบบน่าติดตาม น่าสืบหาคำตอบต่ออะไรเงี้ยครับ เราก็จะนำเสนอในหลาย ๆ รูปแบบของช่องทางสื่อสารแบบนี้นะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดจะให้แบ่งเป็นประเภทแบบเหมือนเหมือนสื่อออนไลน์ที่เราเผยแพร่ออกไปเนี่ยก็จะมีตั้งแต่วิดีโอนะคะเป็น
อา
digital content นะคะเป็น interactive web นะคะแล้วก็เป็น
ครับ ครับ
motion graphic แล้วก็ live streaming ด้วยนะ
อืม
คะ
Live Streaming ก็จะเหมาะกับเอ่อ
อื ม
กลุ่มกิจกรรมที่เราเคยให้คนเข้ามาชมมาทำในตัวพิพิธภัณฑ์เองอะครับ แต่คราวนี้พอด้วยความสถานการณ์ของโควิดระบาดเนี่ย
อืม
เราก็เลยจำเป็นจะต้องเป็นเปลี่ยนรูปแบบเป็น Live Streaming แทนผ่าน Facebook หรือว่าผ่าน YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม ค่ะ อะ ถ้าเป็นในตอนเนี้ยค่ะ ช่วงนี้เนี่ยประเด็นที่แบบ เอ่อ น่าสนใจเนี่ยค่ะ จะเป็นประเด็นอะไรบ้างเหรอคะ?
ก็จริงๆเราขอเกริ่นขับไปนิดนึงนะคะก็คือเดี๋ยวเราจะแชร์ภาพให้ดูว่าจริงๆเนี่ยสถานการณ์โควิดปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นน้องๆเข้าชมน้องๆมาทำกิจกรรมพิเศษแล้วเราจะ
อา
อืม
มีวาระพิเศษประจำปีของเราด้วยซึ่ง
อ
ใช่
ในแต่ละปีเนี่ยเราจะมีกิจกรรมพิเศษก็คือเหมือนจะเป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะสัปดาห์วิทยาศาสตร์แล้ว
ืม
อืม
ล่าสุดเมื่อของเมื่อของต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็คือวันเด็กแห่งชาติซึ่ง ระลอกใหญ่ก็ตูมเข้ามาหาเรา
<chuckles> คือคือ ใช่
ใช่
คือ
เราก็ทำ
ๆเอ
<chuckles>
ไม่ทันสิ่งที่ทำได้ก็คือการจัดเป็นออนไลน์กิจกรรมแรกๆที่
อ
อา
เรา live stream ผ่าน
อืม
Facebook ก็จะเป็นพวก
อืม
วันเด็กแห่งชาติที่ผ่าน
ค่ะ
อ
อืม
มานะคะ
ืม
ก็ ก็เป็นการจัดจัดกิจกรรมจากปกติเนี่ยเราให้เด็กๆเข้ามากิจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นฐานฐานในพิพิธภัณฑ์มาเจอพี่ๆนักวิจัยที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์ให้น้องๆได้ฟังแบบว่าได้เจอตัวเป็นๆเนี่ยก็กลายมาเป็นออนไลน์แทนแต่ความออนไลน์เนี่ย
ใช่ครับ อืม
อืม
เราได้รับความตอบรับการตอบรับเป็นอย่างดีในเรื่องของการที่แบบว่าเด็กๆหรือว่าผู้ปกครองที่สามารถรับชมเราเนี่ยมียอดการเข้าชมเรามากขึ้น
อืม อืม
นะคะ
อืม
อืม
คือจากเดิมทีเนี่ยอาจจะมี อ่า ผู้เข้าร่วมกิจกรรมของเราเนี่ย เฉพาะบริเวณ บริเวณที่อยู่ใน มอ หรือว่าละแวกหาดใหญ่จริง
ค่ะ
ๆ แต่พอเราจัดเป็นออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีจากต่างที่ ต่างจังหวัด ต่างพื้นที่อื่น ๆที่แบบไม่เคยรู้จักเรามาก่อนเนี่ย
อา
ก็มีโอกาสได้มาร่วมสนุกกับตรงนี้ด้วยครับ
ใช่ๆ
มันก็เลยเป็น
ค่ะ
ดูจากต่างประเทศก็ได้
ช่องทางช่องทางหนึ่ง
ใช่
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
อื
ทีนี้นอกจากนอกจากพวกนี้แล้วเนี่ยค่ะเราก็จะมีเป็นโครงการอื่นๆเมื่อกี้ถ้าจากฟังจากชื่อหน่วยงานของเราแล้วเนี่ยมันจะมีห้อยท้ายด้วยว่า
ม <chuckles> เออ
<laughs> ศูนย์แม่ข่ายประสานงานอพสทภาคใต้นั่นก็คือเป็นอีกหน่วยงานย่อยๆของเราที่เราทำเกี่ยวกับโครงการสนองพระราชดำริของ
ใช่
ครับ
อา
อ๋
ประเทศนะคะ
ค่ะ
อ
อืม
คือตรงน้องนัทครับจริงๆแล้วไอ้ตัวชื่อพิพิธภัณฑ์จริงๆมันยาวแค่ไหนอะครับ
อืม
<chuckles>
ชื่อพิพิธภัณฑ์จริงๆ
<laughs>
แต่เดิมแต่เดิม
<chuckles> มียาวกว่านี้อีกเหรอ
ไม่ไม่ว่าจริงๆมันสั้นมันสั้นกว่านี้คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเหมือนเราเป็นสองหน่วยงานที่อยู่
อ๋
อา
ในพื้นที่
อ
พื้นที่เดียวกัน
เดียวกัน
อ่ะ
ใช่ครับส่วนตัวชื่อพิพิธภัณฑ์จริงๆเนี่ยก็คือพิพิธภัณฑสถานธรรมชาติวิทยาห้าสิบพรรษาสยามบรมราชกุมารีนั่นคือหน่วยงานที่หนึ่ง
ก็ยังยาว
อ่า
แล้วก็เรามีหน่วย
อยู่นะ
<laughs> ชื่อแรกก็ยาว
<chuckles>
<laughs>
แล้วนะคะ ชื่อสองยาวกว่าอีกนะ เราใช้ตัวย่อไปบ้างแล้วนะคะ
อ่า PSUNHM
คำว่าอ
ค่ะ
ง่ายสุด <chuckles>
พสท เนาะ
อ๋อ โอ้โฮ ก็เมื่อกี้แค่ฟังว่า เออ มัน ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ที่แบบเปิด on-site เนี่ย ก็จะมีฐานนู่นนี่นั่นเลยนะคะ
อืม
โอ้ ที่ผ่านมาเนี่ยได้รับความสนใจแค่ไหนกับการที่
ครับ
เอ่อ on-site ใช่ไหมคะ น้อง ๆ สนใจฐานไหนมากที่สุด แล้วพอมาออนไลน์ น้อง ๆ เขาสนใจฐานไหนมากที่สุดเหรอคะ?
เออสำหรับสำหรับกิจกรรมเนาะเราก็ส่วนมากก็จะเป็นกิจกรรมกับเด็กอะที่แบบ
อืม
อืม
ได้รับความสนใจค่อนข้างเยอะ
อืม
อืม
เพราะว่าเด็กๆเนี่ยช่วงนี้น้องก็ไม่ได้ไปโรงเรียนโรงเรียนปิดเนาะสาระ
อืม
อืม
ความรู้ที่แบบแม่หนูอยากไปพิพิธภัณฑ์แต่แบบแม่โทร
<laughs>
อื
มาปุ๊บพี่เขาบอกว่าปิดนะคะลูกปิด
ม <chuckles>
<chuckles>
นะ
ค่ะ
เราก็แนะนำช่องทางอันนี้ของเราไปก็เด็กๆอย่างล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ Night at the Museum ของเรา
Night at the Museum ครับแล้วก็มีกิจกรรม
อืม
อาดูด้วยดูด้วย
ออนไลน์เช่นกัน ใช่ไหมครับ
ค่ะ และพี่ก็คือผีลอร่านั่นเองนะคะ
<chuckles> <laughs>
<chuckles> แต่ผมคือน้าผี <chuckles>
อ๋อ จริง <chuckles> ค่ะ
วันนั้นไม่ได้ถอดหน้ากากเลย <chuckles> เล่นอย่างเดียว
อืม น่ารักมากเลย แล้วก็น่า
ก็
น่ารักมากนะคะ คลิป คลิปตัวล่าสุดเนี่ยตอน Halloween ใช่ไหม ก็ดูแล้วแบบ
ครับผม
อืม
เออ นะคะ มันเป็นการเสนอพิพิธภัณฑ์ที่ไม่น่าเบื่อ แล้วก็แปลกแหวกออกไปเลยนะคะ ไม่ใช่มา
เข้า
อืมเป็น
ยืน
ถึงเด็กๆ
มุมมอง
พูด
ได้ง่ายด้วย
เออเข้าถึงเราด้วย
อืม
เราพยายามจะ
นะเรา เรายังชอบเลย
เราพยายามจะสื่อสื่อไอ้เรื่องความเป็นวิทยาศาสตร์ในมิติของของเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนด้วยความว่าฮาโลวีนเราจะนึกถึงเป็นผีเป็นอะไรที่มันมืดๆอะไรที่มันน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ครับแต่ว่าเราพยายามลิงก์ความเป็นวิทยาศาสตร์ตรงนั้นอยู่ว่ามันมีอะไรที่สามารถลิงก์กับความมืดความน่ากลัวตรงนี้ได้บ้างเราก็เลยจับประเด็นของมิติตรงนี้มาเล่นตรงนั้นนะครับวันนั้นนะครับ
อืมถ้าเหมือนเอ่อในเทศกาลเนี้ยอาจจะมีเรื่องของค้างคาวด้วยใช่ไหมคะเพราะถ้าตั้งแต่เด็กๆที่เคยเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เนี่ยค่ะก็จะมีเอ่อนกมีประเภทนกสัตว์ปีกอะไรเนี่ยให้เราดูเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ใช่ครับ
ก็จะเป็นสัตว์สตาฟเนาะส่วนใหญ่เราจะอิงกับ
ครับ อืม
อ่าอ่า
การเอ่อทำนำเอาสิ่งมีชีวิตจริงๆที่เขาเสียชีวิตแล้วเนี่ยค่ะนำมาเพื่อมูลค่าเนาะเ
ค่ะ
อืม
พื่อไปเอานำมาสตาฟแล้วก็จัดแสดงให้น้องๆได้ชม
อืมอืม
ซึ่งนั่นก็จะเป็นถ้าเกิดเปรียบเทียบก็แค่เป็นตัวสัตว์จริงๆแต่แค่เขาเนี่ยไม่ไม่สามารถขยับตัวเองได้แล้ว
อืม อื
อืม
นะคะ
ม
เราเน้นให้น้องๆได้เห็นของจริง
อืม
นอกจากพวกสัตว์พวกนั้นแล้วก็ยังมีในพิพิธภัณฑ์จริงก็มันจะมีเป็นสัตว์ตัวใหญ่ขึ้นมาอีก ก็พวกเก้งเนาะคะ
อา
อา มีใช่ใช่ครับ
อ่าพวกงูตัวใหญ่ๆเสียดาย
อืม
อืม
มากช่วงนี้แบบติดโควิดพี่ๆก็แอบซุ่มกันทำนิทรรศการค่อนข้างเยอะเดี๋ยวรออีกนิด
<chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โฮ
นึง
เรา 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 เราอุบไว้ก่อน แต่ว่าตอนที่งานฮาโลวีนเนี่ย เราก็เปิดตัวแล้วนิดหนึ่งนะครับตอนนั้น
อ่า
อืม
เนาะ เดี๋ยวรอให้มันแบบ on-site ได้จริง
อืม
ๆ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมนิทรรศการหมุนเวียนใหม่ของเราด้วยเช่นกันเนาะ
อืม
อืม ด้านนอกของตึกก็ใหม่
อืม
อ
ด้วย
ื
อา
ม
ใช่ใช่ครับ
โชว์กันหน่อยอาดู
สวยงี้เลย
<chuckles>
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอแชร์ภาพให้น้องๆดูนิดนึงนะคะ
ขอแชร์ภาพให้ดูอา
อา
อันนี้ อันนี้
นะ
อา ไหนนะ อันนี้เป็นวิดีโอนี้ด้วย
เขาบอกว่ามาแล้วเนี่ยได้ทั้งภาพนิ่ง ทั้งภาพแบบเคลื่อนไหว
อืม
แล้วก็ด้านนอกก็สวย ด้านในก็มีข้อมูลให้รู้อีกมากมายเลย เหมาะสำหรับน้อง ๆ มากเลย อะ มาดูภาพกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ
ใช่
ว้าว จุดเช็กอินใหม่นะ
อา
อัน
อ
อือฮึ
นี้เราเรา
ื
เราภูมิใจนำเสนอมากๆนะ
ม
<chuckles>
คะเนื่องจากตอนนั้นช่วงแรกๆที่พิพิธภัณฑ์ของเราปิดหลายเดือนมากแล้วเราก็แบบอุ๊ยเราจะทำยังไงดีเราจะไม่ยอมหยุดแน่นอนที่จะแบบว่าให้น้องๆเนี่ยได้รับความรู้นะคะ
อืม ค่ะ
อืม
ก็เลย
อืม
ได้ทำเป็นโครงการตรงนี้ก็คือได้ทำเป็นภาพวาดกิจกรรมฝาผนังนะคะชื่อ
อืม
เขาเรียกว่านิทรรศการเป็นเป็นนิทรรศการภายนอกพิพิธภัณฑ์ของเราพี่เลาะ
อืมอือฮึ
นิทรรศการตรงนี้เนี่ยก็คือชื่อว่าความหลากหลายทางชีวภาพแห่งคาบสมุทรไทยอ่า
แห้งคาบสมุนไพรครับ อืม
อืม
แล้วมันจะมีตัวไฮไลต์หลายตัวที่ปรากฏเป็นตัว ตัวแสดงอยู่บนตัวฝาผนัง
อา
ของ ของ มิวเซียมนะครับ
มีมีมีอะไรบ้างคะ แนะนำหน่อยค่ะ บางตัวเนี่ยเราก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
เห็นไหม ใช่
อ่าเดี๋ยวถ้างั้นพี่นัทเองก็อาจจะจำไม่หมดนะคะ
อืม
<laughs>
<laughs>
<laughs> แล้วเดี๋ยวพี่นัทจะเปิดอ่าอ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
มันเยอะมากค่ะคุณผู้ชม คือต้องใช้เวลาในการค้นหากันหน่อยนะคะแล้วกว่าจะได้มาซึ่งข้อมูลต่าง
<chuckles>
ๆ ของพิพิธภัณฑ์น่ะ
อืม
วิจัยเขาทำงาน
เราแอบไปถ่ายรูปมาแล้วด้วยนะ
อา
เออ เราไปแอบมาแล้ว เพราะอยู่ตรงข้ามตึกเราไง
<laughs>
เราก็เห็นอยู่ตลอดเว
ใช่ <laughs>
ลา
จริงๆเอ่อตัวนิทรรศการตัวนี้นะคะน้องๆที่สามารถขับรถไปขับรถมาผ่านเข้ามาในส่วนของมหาวิทยาลัยสงขลา
อืม
อืม
นครินทร์น้องๆสามารถจอดรถแล้วก็แวะถ่ายภาพกับตึกกิจกรรมฝาผนังตรงนี้ได้เลยนะคะ
อืม
อืม
ซึ่งเราไม่ได้จำกัดว่ามันจะต้องเข้ามาเพื่อที่จะแบบจ่ายเงินเพื่อเพื่อเข้า
อืม
ใช่
ชมอะไรพวกนี้นะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดให้ดูตอนหลังแล้วกันนะคะในส่วนตัวนั้น
ค่ะ อะมีคนที่รับฟังทางวิทยุอยู่ก็สามารถกดเข้าไปในเพจได้เนาะ ตอนนี้สามารถเห็นภาพแล้วก็รับรองว่าถ้าเห็นแล้วเนี่ยอยากมาจริงๆ เพราะว่าโอ้โหสีสันสดใสมากเลยตอนนี้ก็เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานด้วยนะคะ เอ่อ ตรงนี้เนี่ย แล้วก็มีโอ้หลากหลายมากทั้งทั้งมดทั้งนกปูค้างคาว แต่ดิฉันไม่ทราบค่ะว่า ชื่อเขาเนี่ยคืออะไร อันนี้เดี๋ยวต้องให้พี่เลาะกับพี่นัทเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเจ้าพวกนี้เนี่ย
อา
เขามีความสำคัญยังไงนะคะ แล้วก็มีชื่อว่าอะไรบ้าง มีความสำคัญยังไงด้วยเนาะ ชื่ออะไรบ้าง แล้วก็ เอ่อ ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยมีด้วยใช่ไหม ตัวจริง ๆ ตัวสตาฟเนี่ยมีด้วยหรือเปล่า อืม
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 อ่ะถ้างั้นเดี๋ยว
ค่ะ
มาดูตัวที่แบบพอจะบอกได้ก่อนคร่าวๆอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นโลมา
ไม่มา
หัวบาทหลังเรียบนะคะ
อืม อือฮึ
อา
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ตัวที่ ที่เราเคยออกข่าวของ
นี่
ของสถานีวิทยุ เอ๊ะของ
อา
ของสถานีวิทยุหรือเปล่าไม่แน่ใจอันเนี้ย เป็นเป็นมดไม้ยักษ์ตัวสีดำที่
อ่าเป็น
อ๋อ
เด็กกำลังส่องใช่ตัวหัวดำ
ค่ะ ๆ
ๆ นั่นนะครับ อันนั้นคือ
ค่ะ
มดไม้ยักษ์ เป็นมดขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อืม
ใน ใน
โอ้โฮ
อื
ภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ด้วยนะครับ
ม
เราเจอบนเขาคอหงส์ด้วย
ปประมาณ
ตอนที่เป็นข่าวเนี่ยคือเรา
อ๋อ
เรา เราไปสำรวจสิ่งมีชีวิตตัวอื่น ๆ แล้วก็เราเห็นตัวพวกมัน จริง ๆมัน
อุ๊ยขนลุกอะ
<laughs>
ตัวประมาณไหนอะคะ
<laughs> มันใหญ่มาก
เราไม่ เราเป็นคนที่แบบว่าเราก็กลัวมดอยู่แล้วไง
ตัวนี้เหรอ?
ตัวมันประมาณไหนอะคะ?
ประมาณห้าสิบเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ถ้า
ฮะ
ตัวมันประมาณขนาดไหน
ถ้าเทียบกับมือ
ถ้าแบบ ถ้าเทียบกับมือ
เออ
ข้อนี้
ประมาณ หนึ่ง ข้อนิด ๆ นะครับผม ห
โอ้โฮ
นึ่ง หนึ่งข้อนิด ๆ อา
โอ้โฮ
หนึ่ง
ใหญ่
น้อง
ข้อนิด
น่ะ
น้องกัดไหม? <chuckles>
ๆ น้องจะกัด <chuckles> น้องกัดแต่น้องไม่
น้องกัดหนูดูปากมันสิลูก
มีพิษมีพิษเนาะ
<chuckles> น้องกัดแน่นอน
<chuckles> โอ้โฮ
แต่ว่าน้อง ส่วนใหญ่น้องจะไม่ ไม่ ไม่ <tsk> อะไรนะ ไม่ ไม่ ไม่โจมตีเราก่อน ถ้าเราไม่ไป ไปกวนมันนะครับ
อืม
มันค่อนข้างจะสันโดษนิดหนึ่งครับ
อืมๆค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่มันจะออกมา
โอ้ที่เขาคอหงส์ก็มีเหรอ?
ใช่ครับ เรา มันเป็นมดที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าอย่างหนึ่งนะครับ
อา
เพราะว่ามันเจอเฉพาะที่เฉพาะถิ่น
อืม
เราเจอเฉพาะภาคใต้แค่นั้นเองนะครับ
อืม
แล้ว
ค่ะ
อ๋อ
มอ เองของเราเนี่ยมีเขาคอหงส์อยู่ลูกหนึ่ง แล้ว
อ่า
แล้วแบบมีมดที่มันค่อนข้างจะเฉพาะถิ่น อย่างเงี้ย เราถือว่าป่าคอหงส์ของเราก็อุดมสมบูรณ์ใช้ได้เลยนะครับ
อืม ค่ะ
สามารถเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตที่เฉพาะถิ่นเหล่านี้อะครับ
อืม
พี่นัทก็จะบอกอีกนิดนึงว่าจริงๆแล้วไอ้พวกอ่าแบนเนอร์จริงเรื่องนี้เนี่ยเราอ่ะได้ทำแบนเนอร์เนาะเป็นอินโฟกราฟิกเรานำเสน่อผ่านหน้าเพจของเรา
ใช ใช
คราวนี้เนี่ยค่ะเหมือนมีผู้ให้ความสนใจเนาะไม่ว่าจะเป็นช่องของอ่าช่องทีวีที่มาสัมภาษณ์พี่เลาะในก่อนหน้านี้นะ
่ <chuckles>
<chuckles>
คะ
อือฮึ
เอ่อก็เป็นการประชาสัมพันธ์หน่วยงานแล้วก็มหาวิทยาลัยไปในตัวด้วยนั่นก็คือการผลพลอยได้หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการตอบรับเนาะที่เราได้จากการที่เราทำคอนเทนต์เนี่ยออกไปด้วยนี่ก็คือ
ใช่ อืม ใช่ครับ
สิ่งที่เราประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งนะคะจากการทำออนไลน์เป็น
ใช่ครับ ครับผม
เนื้อหาออนไลน์ด้วย
อืม
อ๋อ โอ้โฮ นี่น้อง ๆ เนี่ย คือเตรียมตัวแบบรอ on-site แล้วนะ เพราะอยาก
ใช่
<chuckles> แล้วมีเจ้าตัวจริง ๆ ด้วยนะ อยู่บน เอ๊ย อยู่ใน museum เรา หมายถึงว่ามดไม้ยักษ์นะครับ
โอ้โฮ จริงเหรอคะ?
มาชมได้
อ๋อ
เรามาชมได้ เรา เรายินดีนำเสนอ มาก <chuckles> อันนี้เป็นข้อดีของ museum เรา
แต่แต่น้องถูกสตัฟฟ์แล้วใช่ไหม?
เป็นสตาฟแล้วครับ เราไม่ ไม่ ไม่โชว์ของตัวเป็น
ค่ะ
ๆ <chuckles>
ไม่งั้นเราจะวิ่งไล่ตะครุบน้องกันไม่ได้หยุดหย่อนแน่นอนค่ะ
<chuckles> คือน้องจะหนีก่อนหรือเปล่าไม่รู้
อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ ต้องอยู่กับมดแบบนี้เนาะ อืม
<chuckles>
อา
อันนี้ก็จะเป็นอีก
มีอะไร อีก ตรงไหนอีกเอ่ย
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของอินโฟกราฟิกที่เราเนี่ยเผยแพร่ออกไปในรูปแบบของภาพเนาะที่เราพยายามนำเสนอในเรื่องราวของ new species หรือว่าสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ที่เราได้ศึกษาแล้วก็รายงานการค้นพบนะคะ
อืม
ก็อันนี้ก็จะเป็นเป็นแมลงวันขายาวที่พี่ล้อเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วนะคะก็
เรียกมันหายาก โอ้โฮ
อืม
เราได้ทำการแบบเหมือนว่าผู้คนส่วนใหญ่ที่เราประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งในการทำออนไลน์เนี่ยก็คือการนำเสนอในเรื่องราวของ
อืม
new species หรือว่าสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่
อือชนิดใหม่เนาะ
ซึ่งก่อนหน้านี้หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่า
อืม
new species เนี่ยคือสิ่งมีชีวิตใหม่ที่เพิ่งเพิ่งวิวัฒนาการขึ้นมาเป็นลักษณะอย่างนี้หรอเอออะไรประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วพี่เลาะน้องมันมีอยู่มานานแล้วเนาะพี่เนาะ
มันไม่ อืม อาจจะอยู่รอบบ้านเราก็ได้ อาจจะอยู่บนหลังคาข้างบ้านเราก็ได้ แต่ว่าแค่ไม่เคยมีใครมา อ่า อธิบายมัน หรือว่าตั้งชื่อให้มัน อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่เคยทำการศึกษาเกี่ยวกับมัน
ค่ะ
อืม
อืมอืม
อืม
เออ
อืม
อาจจะเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา
เดี๋ยวนะ
ร ในแต่ละวันก็ได้ครับ คราวเนี้ย
ค่ะ
พอเรามาจับตัวกลุ่มนี้ที่เราไม่เคยมีใครศึกษามาก่อนในประเทศไทย
อืม
ปรากฏว่ามีหลายตัวมากที่ไม่เคยทำการอธิบาย
อืม
มีการตั้งชื่อมาก่อนเลย
อืม
เป็นชนิดใหม่ของโลกเยอะมากครับผม
อื ม
อ๋อ ตอนนี้เนี่ยทางหน้าจอที่เราเห็นเนี่ยยัง ยังไม่ได้เห็นตัว ตัวแมลงวันขายาวเนาะ ก็คือว่าภาพยังไม่ได้เลื่อนไป
<chuckles>
เดี๋ยวคุณผู้ฟังจะต้อง เดี๋ยวต้องรบกวนพี่นัทเลื่อนให้ดูนิดนึงว่าตัวมันเป็นยังไง เพราะว่า
อ๋อ
เรื่องนี้เราเคยคุยเคยสัมภาษณ์กันมาแล้วด้วยนะเรื่องเจ้าตัว
ใช่ ใช่ครับ <chuckles>
คือเอาจริงก็คือเราสัมภาษณ์เกือบทุกตัวแล้วอะใน ใน
<laughs>
แต่ว่าเราก็จำไม่ได้จริงๆว่า
<laughs>
เอ๊ะ เคยสัมภาษณ์แล้วใช่ไหม อันนี้คือตัวใหม่หรือเปล่า
เคยครับเคยแล้วครับ
ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆแล้วก็มันจะมีตัวใหม่ๆมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
อย่างเงี้ย มดเนี่ย
ใช่
เออ ใช่ไหมคะ แมลงวันเนี่ยเหมือนที่พี่เลาะบอกว่าอาจจะบินอยู่ใกล้ๆร้าน
ครับ
อืม
ไปซื้อหรือว่าใกล้ๆตัวเราอะไรแบบเนี้ย มดนี่บางทีอาจจะเดินอยู่ในออฟฟิศเราก็ได้นะ แต่เราไม่รู้จักไง
ใช่ ป่า
เออ
ถูกถูกครับ
หน้าบ้านเราเนี่ยอาจจะมีตัวอะไรเยอะแยะมากมายก็ไม่รู้
ใช่
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห ต้องบอกว่ามีหลากหลายข้อมูลเลยนะ ที่จะต้องแบบศึกษากันจริงๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องบอกว่าน้องๆที่สนใจเนี่ยจะชมได้ที่ไหนอะไรยังไงต้องรบกวนแนะนำ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ช่องทางในการรับชมกันหน่อยดีกว่าเนาะ ว่าเราจะไปเจอกัน
จริง ๆ ตัวนี้ จริง ๆ ตัวนี้เรามีคอนเทนต์อยู่นะ อยู่ในตัวเพจของ Museum อะครับ มีมีการเขียนืเป็น
อ ม
เป็นข้อมูลเพิ่มเติมว่าเป็นยังไง
ไม่แน่ใจว่ามองเห็นอยู่หรือเปล่าตอนนี้
ตอนนี้ไม่รู้ว่าหน้าจอเป็นหน้าจอเดียวกัน
เห็นค่ะ
อ่ะอยู่ใน
ครับโอ
โอเค
เพจออนไลน์
เคเนาะ
ค่ะ
อา
อ่าค่ะ
โอ้โห
นี่ก็คือเป็นเดี๋ยววกกลับไปนิดนึงก็คือแมลงวันหอไอแมลงวันขายาวตัวนี้นะคะ ก็คือเนี่ยเราพยายามอยากจะเอามาขายอีก
เออ อีกรอบหนึ่ง <chuckles> อีกรอบหนึ่ง <chuckles>
ที่เลาะ ผู้วิจัยนะคะ ก็คือที่ค้นพบแมลงวันขายาวตัวนี้เนี่ยค่ะ
อืม
เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ของโลกที่พี่ล้อบอกไปแล้วว่ามันมีมานานมากแล้ว แต่แค่ผู้เชี่ยวชาญด้านเกี่ยวกับแมลงวันขายาวในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่มีไม่ค่อยมีคนศึกษา
ไม่ค่อยมีอืม
อืม
อะครับ แล้วก็เราก็ แบบ
อืม
ตอนที่ทำปอเอกแล้วมันมีโอกาสได้ศึกษากลุ่มนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็เลยเอ่อเจอกลุ่มที่ยังไม่ค่อยมีคนศึกษา แล้วก็ยังไม่มีการวิจัยมาก่อน แล้วก็เลยมี อ่า
<chuckles>
สำรวจเจอสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ของโลกพอพอสมควรเลยนะครับ
เออ
อ่าอันนี้นอกนอกจากแมลงวันไอ้ขายาวเมื่อกี้แล้วก็ยังมีปูไก่จิ๋วอันนี้เป็นของพี่เรืองฤทธิ์ก็
เออ
ไกล
เหมือนเออพี่ไก่เหมือนว่าจะได้
ค่ะ
สัมภาษณ์บ่อยมาก
<laughs>
<laughs> สัมภาษณ์ออก
ใช่
ออกรายการบ่อยมาก
ใช
เป็นดาราไปแล้ว
่ อา แต่เดี๋ยวนะ ไอ้ปูเนี่ยเรายังพอเข้าใจได้ แต่พี่เลาะไปสนใจแมลงวันได้ยังไงอะคะ
คือตอนนั้นน่ะ
<chuckles>
ตอน <chuckles> อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลย
เออ
คือตอนนั้นตอนที่ทำปอเอกน่ะ คือมันมีหัวข้อวิจัยอยู่ ตอนแรกจะทำเรื่องมดต่อจากตอนที่ทำปอโทอะครับ
อืม
แล้วพอดีอาจารย์เกษียณนะครับ
อืม
แล้ว อ่า ได้ติดต่ออาจารย์ที่ปรึกษาคนใหม่อะครับ ตอนปอเอกก็คืออาจารย์จุฑามาศ
อืม
แล้วอาจารย์ก็แนะนำว่ามีผู้เชี่ยวชาญแมลงกลุ่มหนึ่ง
อืม
อ่าแล้วเขาบอกว่าเป็นแมลงวันขายาวนะ
อืม
แล้วก็ไม่ค่อยมีคนศึกษานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราก็เลยเริ่มติดต่อกับผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งเป็นคนต่างชาตินะครับ เป็นคนเป็นชาวเบลเยียม
อ๋อ
ก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลไปออกภาคสนามด้วยกัน แล้วก็ทำวิจัยจนทั่วภาคใต้ของประเทศไทยว่ามีตัวอะไรบ้าง จนสุดท้ายเรามีรายงานสิ่งมีชีวิตที่เป็นกลุ่มแมลงวันขายาวชนิดใหม่ของโลกหลายชนิดมาก อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเจอที่สตูลที่ตำมะลัง แล้วก็เราตั้งชื่อให้เกียรติกับอาจารย์จุฑามาศ
อืม
เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของของของผมตอนที่เรียนปริญญาเอกครับตอนนั้นครับ
ค่ะ
จะให้ดูอาจารย์จุฑามาศอีกนิดนึงนะคะ
นี่นี่ นี่เป็นรูปประกอบ
อืม
อื
ท่านรอง
ม
นั่นเองนะคะ รองฝ่ายบริการวิชาการด้วยเนาะ
รองฝ่ายวิชาการค่ะ
รองจากวิชาการ
รองฝ่ายวิชาการนะคะ ก็ โอ้โฮ ไม่น่าเชื่อเลยว่า <chuckles> แมลงวันเนี่ยจะกลายเป็นงานวิจัยได้เนาะ
อืม
แล้วก็เป็นงานวิจัยที่ต้องไปศึกษาจากแหล่งข้อมูลจากต่างประเทศนะ ไม่ใช่แบบ เออ ซี้ซั้วตั้งเอาเองนะคะ มีที่มาที่ไปเหมาะสำหรับการศึกษาของน้อง ๆ มากเลย บางทีเนี่ยอยู่ที่บ้าน อะ ไปรั้วข้างบ้านแล้ว มีมด มียุง มีตัว
อืม
<chuckles> จริง ๆ ข้อมูลแบบนี้ ถ้าเกิดว่าน้อง ๆ ที่สนใจเนี่ย สามารถสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมได้จากพิพิธภัณฑ์ด้วยใช่ไหมคะ?
คือตอนถ้าเกิดมัน
ใช่
on-site จริงๆได้เนี่ยเวลาพี่ๆวิทยากรนำชมอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะเป็นพี่นักวิจัยเอง เป็นน้องนัทหรือว่าคนอื่นๆที่นำชมเนี่ย เขาก็จะมีการพูดถึงรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างที่เป็นบอร์ดของ
อืม
New Species ของเราที่เจอในแต่ละตัวแต่ละปีเนี่ยว่ามีตัวอะไรบ้าง
อืม
ก็จะมีการอธิบายแทรกลงไปด้วย เด็กๆก็จะเข้าใจ อ๋อว่าเป็นอย่างนี้ตัวนี้อะไรเป็นยังไงแบบไหนครับ มีการลงดีเทลไปเรื่อยๆครับ
ใช่ คือจริงๆในพิพิธภัณฑ์เราจะมีโซนนิทรรศการโซนหนึ่งที่ชื่อว่า New Species หรือว่าสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่นะคะ ซึ่งบริเวณนั้นก็จะเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่านำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่
อ๋อ
ตั้งแต่สมัยที่เรายังอยู่ในหน่วยงานเดียว
ค่ะ
เป็นยังอยู่ภายใต้สังกัดของคณะวิทยาศาสตร์เนาะ
ครับ
แต่ก่อนเราก็จะนำผลงานจากภาคชีววิทยาด้วยเนี่ยค่ะ เป็นความร่วมมือกันก็คือนำมาเสนอในโซนของบริเวณ
อืม
New Species ตรงนี้ด้วย
อืม
พอสถานการณ์โควิดปั๊บเราเล็งเห็นว่าเออส่วนตรงนี้เนี่ยบางคนเขาอาจเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะแบบไม่ได้เห็นว่ามันเป็นไฮไลท์นะ
อืม
แต่จริงๆมันคือไฮไลท์ของ การเป็นนักอนุกรมวิธานของพี่ๆของ
ใช่ใช่ครับ
ชาวคณะวิทยาศาสตร์ของเราด้วย
ใช่ครับ
อืมก็เลยพยายามที่จะนำเสนอเรื่องราวของ New Species เนี่ยค่ะเผยแพร่ออกไปในสื่อออนไลน์
อืม
ซึ่งผลตอบรับก็ถือว่าดีมากดีดีมากๆเลยค่ะเพราะว่า
อืม
นอกจากผู้ชมที่เป็นตัวบุคคลเองแล้วเนี่ยค่ะก็ยังมีเป็นช่องสถานีวิทยุโทรทัศน์
อืม
หลากหลายช่องช่องดังๆก็มีนะคะช่องสามช่องเจ็ดอะไรแบบนี้ก็มาสัมภาษณ์พี่ล้อกับพี่ๆในพิพิธภัณฑ์กันแล้วด้วย
ใช่ อะฮะ
อืม
นั่นก็คือผลสำเร็จของพวกเราที่ทำกิจกรรมออนไลน์ไปในช่วงนั้นนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
อืม มีข้อมูลหลากหลายให้เราต้องศึกษากันด้วยเนาะ
ใช่ค่ะอามี
จริงๆแล้วพิพิธภัณฑ์ของเราเองค่ะก็คือนอกจากไอกิจกรรมเหล่านี้นะคะเดี๋ยวจะแชร์ให้ดูว่าพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยมันจะมีเป็น
ค่ะ
Interactive Web อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ
น่าสนใจ
น่าสนใจเออ
แล้วก็มันพันกับสถานการณ์นี้
ตัวนี้เลยที่กำลังจะถาม
<laughs>
ใช่ตัวนี้กำลังสนใจอยู่เลย
ใช่แล้วใช่แล้วครับ ครับผม
เราก็พยายามเป็นพิธีกรให้ไปด้วยเลยนะคะ
<laughs>
<laughs> เราชิงเป็นพิธีกรก่อนเลย
โอเคเดี๋ยวจะแชร์ให้ดูนะคะ
ได้เลยเรื่องนี้กำลังสนใจอยู่พอดี เพราะว่าเปิดเข้าไปในหน้าเว็บไซต์แล้ว เอ๊ะ ไปเตะตากับตัวนี้น่ะ เอ๊ะ มันคืออะไร
อืม
อยากสอบถาม
อืม
อันนี้คือเข้า เข้าหน้าเว็บของ Museum เลยใช่ไหมครับ ที่ไปเจอ
ใช่ ๆ
ครับผม
ก็ในส่วนนี้ก็คืออ่าเมื่อกี้ที่อธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้นิดนึงค่ะก็คือเนี่ยเราจะมีเป็นส่วนของวิดีโอนะคะ
อืม
digital content interactive web motion graphic นะคะก็เป็น live stream live stream เมื่อกี้ก็ได้เล่าไปแล้วว่าเราจะมีกิจกรรมตามอีเวนต์ต่างๆก็
อืม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวันเด็กสัปดาห์วิทยาศาสตร์หรือแม้กระทั่งใน At the Museum ที่เราผ่านมา
เป็น Halloween เป็นอะไร
อ
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
อืมก็ยังมีตัวนี้ค่ะ
ืม
Interactive Web เนี่ยไอตัว Interactive Web เนี่ยมีความพิเศษตรงนี้ค่ะตรงที่ว่าน้องๆเนี่ยสามารถเข้าไปเรียนรู้เนื้อหานะคะของพิพิธภัณฑ์ที่เราจัดแสดงในรูปแบบของเนื้อหา
อืม
อืม
อยู่บนเว็บไซต์นะคะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
แล้วก็สามารถที่จะทำกิจกรรมคลิกดูชมวิดีโอนะคะฟังเสียงไม่ว่าจะเป็นการตอบ
อืม
อ๋อ
คำถามในในเกมที่น้องๆกำลังชมอยู่นั้นอืม
เรียนรู้อยู่ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะ
อื
สุดท้ายแล้วก็จะมีเกียรติบัตรเป็นตัวการันตีด้วยว่า
ม
คุณได้เรียนรู้แต่ละฐานแล้ว คุณได้ทำ
เออ
โอ
กิจกรรมแต่ละอย่างแล้วว่าเข้าใจจริงไหม
้
สุดท้ายเราให้เป็นเกียรติบัตรออนไลน์ให้ด้วยนะครับ
อืม
อ๋อ
เด็ก ๆ สามารถที่จะเอาไป
ว้าว
เป็นเป็น เขาเรียกว่าเป็น portfolio ของตัวเองได้ใส่ในตัวใบงานของตัวเอง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับเวลา
อื ม
ไปนำเสนอที่โรงเรียน หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะสามารถใช้เป็นตัวยืนยันได้ครับ
อื ม อ๋อเรื่องนี้คือน้องๆแต่ละโรงเรียนนี่ก็สามารถเข้ามาร่วมได้แล้วก็เนี่ยค่ะมีเอ่อเกียรติบัตรให้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะอืม
คือ
มีให้
แบบ
เรา
เลือก
นี้เรามีการค่ะค่ะเชิญค่ะ
เนี่ยค่ะ ค่ะเราก็จะสามารถให้น้องๆเนี่ย login เนาะเป็นเป็นรายบุคคลเพื่อที่จะแบบเหมือนเช็คชื่อเข้าชั้นเรียนอะไรประมาณนี้ค่ะ
อา
อืม
เหมือนครั้งนี้น้องเข้ามาทำเป็น part หนึ่งโอเคเรียนจบไปหนึ่ง
อืม
part ออกไปปุ๊บเดี๋ยวเข้ากลับมาครั้งใหม่น้องก็ login แล้วก็เขาเรียกว่าเรียนรู้ต่อ
เรียนต่อ ใช่ครับให้มัน
อืมเรียนต่อ
อ๋
ต่อเนื่อง
เหมือนเป็น
อ
ห้องเรียนห้องเรียนหนึ่งเลยเหมือนกันค่ะ
ครับ
อ๋อ ค่ะ น่าสนใจมากเลยนะคะ ดิฉันเคยเข้าไปแล้ว แต่ว่ายัง ยังไม่จบ
<laughs>
ยังไม่จบ คือยังเข้าไปไม่จบเนาะ
<laughs>
คือมันมีหมวดหมู่ค่ะ
<laughs>
ใช่ไหม มันมีหมวดหมู่ของการการเข้าศึกษามันมี
ใช่ครับ
สี่ ใช่ไหมคะ สี่ หมวดของการชม Visual Virtual เนาะ
ใช่ครับ
ก็คือ
ครับ
อันแรกก็ยังเข้าไปดูไม่หมดเลยค่ะ เพราะว่าข้อมูล โอ้โฮ ค่อนข้างจะไม่น่าเบื่อนะคะ
<chuckles>
มันไม่ได้เบื่อ
อืม
มันก็ มัน โฟลว์ ไปตาม ตามสิ่งที่ เอ่อ ทางพิพิธภัณฑ์ตั้งใจนำเสนอเนาะ มันก็ดูไปเรื่อย
อืม
ๆ ค่ะ แต่ว่าด้วยความที่น่าจะ น้อง ๆ น่าจะชอบ เด็ก ๆ น่าจะชอบกันด้วย เพราะว่าภาพสวยด้วยค่ะ เออ อันนี้ต้องยอมรับก่อน
อืม
ภาพสวยเนาะ
ขอบคุณมากครับ <chuckles>
<laughs>
สิ่งสำคัญสำหรับการเรียนรู้คือเด็กๆเนี่ยก็จะจะจำภาพกันเป็นส่วน
อา
อืม
ใหญ่เนาะ
ใช่
ใช
ภาพเป็นเครื่องมือการ
ครับ
่
จำให้กับเด็กๆดังนั้นการเลือกภาพหรือ
การนำส
การเสนอในรูปแบบภาพเนี่ยจะทำให้น้องๆเนี่ยมีความสนใจแล้วก็จดจำได้ง่าย
นำเสนอภาพ มันจะเห็น
อืม
ขึ้น
อืม
อ
อะ
ื
พูดเสียขนาดนี้ต้องฝากช่องทางนะคะ
ม
ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็แล้วแต่ รบกวนฝากช่องทางให้คนที่สนใจได้เข้าไปติดตามกันสักหน่อยค่ะ
สำหรับพิพิธภัณฑ์เราเองนะคะก็จะมีหลากหลายช่องทางให้เข้ามาติดตามนะคะอันนี้ก็จะเป็นช่องทางต่างๆนะคะก็ว่าไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของเราก็คือสามารถพิมพ์เว็บไซต์นะคะ เอ็น เอช เอ็ม ดอท พี เอส ยู ดอท เอ ดอท ที เอช นะคะสามารถพิมพ์เข้าไปในนั้นก็จะมี ทั้งเขาเรียกว่าเป็นบ้านหลังนึงของเราเนาะน้องๆสามารถเข้ามาทำความรู้จักพิพิธภัณฑ์ได้ผ่านเว็บไซต์ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ
อืม
อืม
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้
ขึ้นอยู่อา
หรือไม่อ่ายังอยู่นะคะ
สแกนกันเลย
ค่ะคราวนี้เนี่ยค่ะก็จะมีเป็นเว็บไซต์มีเป็น
อืม
Facebook นะคะเราแล้วก็ YouTube อีกช่องทางหนึ่งที่เรามีอยู่ก็คือเป็น
อืม
Instagram นะคะก็สามารถพิมพ์ค้นหาว่า พี เอส ยู เอ็น เอช เอ็ม ได้เลยนะคะในเกือบทุกช่องทางเลยค่ะ
อื ม
นี่ถ้าน้องๆได้เข้ามาก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
ค่ะ
คือไม่เพียงแค่น้อง ๆ นะครับ ข้อมูลเหมาะกับหลายช่วงวัยเลยนะครับ เด็กนักเรียนนักศึกษาทั่วไปก็ยังสามารถที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งคนทั่วไปที่สนใจครับ
ค่ะ
อย่าง
เหมือนเรา ๆ ไง <chuckles>
ใช่ๆ
ใช่ เหมือนดิฉันเองก็
พี่เฟิร์สก็ไปท่อง
สามารถเข้ามาศึกษา
ชอบ
แล้ว
เพิ่มเติมได้ใช่
เออ
อืม
ใช่ ครับ
อืม ค่ะ เอาละค่ะ ก็เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะทำการ อ่า ช่วยประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะ เพราะว่า เอ่อ ยังมีน้อง ๆ หลายโรงเรียนเลยค่ะที่คิดถึงเนาะ บรรยากาศ on-site แบบ
อืม
ได้มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ มาเจอของจริง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รอกันนะคะ ระหว่างนี้เราก็เยี่ยมชมแบบออนไลน์ก่อน ได้เรียนรู้แล้วก็ได้รับเกียรติบัตรกลับคืนมาด้วย อา
ใช่
ค่ะ
อืม
ค่ะ วันนี้ก็ได้ข้อมูลกันเยอะแยะมากมาย เลย <chuckles>
น่าสนใจมากเนี่ย ต้องไป ต้องไปเป็นแฟน
ใช่
เขาเรียกว่าเป็น See First กันก่อนแล้วนะในเฟซบุ๊กของ
อืม
ใช่
พิพิธภัณฑ์เนาะ
ๆ ด้วยความยินดีเลยครับ <chuckles>
อาแล้วก็ต้อง
อืม
ขอบคุณเป็นเอฟ
บอกว่า
ซี พวกเรา
เออ ต้องได้สัมภาษณ์อีก เพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่ ยังไม่สุดเลย ยัง
ยังไม่สุด <chuckles>
ยังไม่ครบอะ เออ หรือไม่ก็ต้อง
ยังมีอีกเยอะ
อย่างงี้ดีกว่า เราไปทำคอนเทนต์ใน ในพิพิธภัณฑ์กันดีกว่าเนาะเผื่อที่จะได้มีอะไรแปลก
อืม
ๆใหม่ ๆ มาฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกันด้วยดีกว่านะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่เลาะกับพี่นัทมากเลยที่แบบว่ามาให้ข้อมูลเนาะ เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ที่ชื่อยาวมาก ดิฉันขอเรียกสั้น ๆ เนาะ ว่า PSU นะคะ NHM Museum กันนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ต้องบอกว่า
ค่ะ
คุณผู้ฟังที่สนใจสามารถไปติดตามกันได้นะคะ เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ ถ้าหาไม่เจอก็คือตึกไดโนเสาร์นั่นเอง มาเช็กอิน เช็กพ็อยนต์กันได้นะคะ
อืม
มีภาพวาดข้างหน้าสวยงามมาก วันนี้ต้องขอบคุณพี่นัทกับพี่เลาะมากเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค รับ สวัสดีครับ
BuddyNews เล่าข่าวก่อนนอน